จิตใจที่เต็มเปี่ยม
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 12 กันยายนนะคะที่โรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณได้จัดพิธีมุทิตาจิตกตเวทีวันเกษียณอายุราชการให้กับครูทั้ง 3 ท่าน ได้แก่ครูธิดารัตน์ขันติการุณ ครูจิราสมเกียรติกุล และครูกฤษดาพรหินภูเริ่มต้นเป็นการสักการะหลวงปู่ฮะ ศาลตายาย ศาลพระภูมิ พระพิฆเนศ และกลางแจ้ง เพื่อเป็นสิริมงคล เมื่อเสร็จแล้วจึงเป็นการเชิดชูครูทั้ง 3 ท่าน เข้าสู่พิธีการผ่านริ้วธงอย่างสมคุณค่า พร้อมรับชมประวัติของครูทั้ง 3 ท่าน จากวีดิทัศน์ที่นำเสนอชีวิตครูตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ว่าเส้นทางสู่การเป็นครูนั้นต้องผ่านอะไรมาบ้าง จบแล้วนางสาววรรณาปุชาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบพวงมาลัย พร้อมกล่าวแสดงมุทิตาจิต รวมทั้งตัวแทนครูและนักเรียน ได้กล่าวแสดงความรู้สึกต่อครูทั้ง 3 ท่าน จากนั้นครูทั้ง 3 ท่านได้กล่าวความรู้สึก และฝากแง่คิด ข้อคิดให้กับลูกศิษย์ทุกคน อีกทั้งยังได้มีโชว์พิเศษจากครูผู้เกษียณอายุที่สร้างทั้งความสนุกและความซาบซึ้ง โดยตลอดช่วงพิธี ยังมีการสอดแทรกการแสดงจากนักเรียนที่สวยสดงดงามอีกหลายชุด และจบด้วยการให้นักเรียนได้ขึ้นแสดงมุทิตาจิตแด่ครูทั้ง 3 ท่าน บรรยากาศในวันนี้จึงเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความรักความผูกพันที่ครูมีต่อศิษย์และศิษย์มีต่อครูที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
ที่วิเศษมากสำหรับครู ครูไม่เคยเบื่อ ไม่เคยหน่าย